ของนาง190
มาก่อนหยิบก่อนได้เลยนะครับผม
500 กรัม
ขึ้นตาชั่งเป็นนับเป็นคิวก่อนนะครับผม
ได้เลย
ชั่งให้หน่อยครับ
ขอโทษนะ อันนี้190 บาทค่ะ
เท่าไหร่คะ
190
เบอร์ 36นะครับ ของพี่ฮัลโหล190 190 บาท ของพี่300 บาทนะคะ ของพี่300เบอร์ 22ค่ะ
22ครับ
จ้า เหลืออีก5คิวจ้าเดินได้ก่อน
เดินอีกรอบหนึ่งได้อยู่
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ เดินสบายๆไปก่อนอันนี้180 บาท ใส่ถุงขอโฟมนะคะได้ค่ะใส่ถุงขอโฟม ของพี่180 บาทเบอร์3เบอร์39เบอร์39จำได้นะคะ จ่ายตังค์เรียบร้อย เบอร์อะไรนะคะเนี่ย36ค่ะ36จ่ายตังค์แล้ว39จ่ายตังค์
ใส่ถุง สวัสดีครับ FC วันนี้พา FC พิกัดตลาดนัดสุวรรณภูมิร้านจะอยู่ กลางซอยเลยสังเกตง่ายๆป้ายสีเหลืองๆนะผมตำถาด ขีดละ40 บาทเท่านั้นเองนะผม
28ของใครหนู ต่อ16นะ28น่าจะเป็นของ คนสวย จ่ายแล้วนะคะลูกขอบคุณนะคะ ของหนูเหรอลูก เบอร์อะไรอ่ะ
เบอร์
22
ที่ใหญ่ๆ
เอาชัดป่ะค่ะ โอนแล้วนะคะ
รถจัด16
ค่ะลูก
นั่งรอก่อนได้นั่งรอก่อนได้
ตำให้ก่อน คนสวยยังไม่มาไม่รู้พริกกี่เม็ด ตั้งไว้เลยลูก ตั้งอยู่นี่จ้า
หยิบได้เลยหยิบได้เลย วันนี้ยูทูบเบอร์กวนหน้าดังก่อนนะครับ
เปรี้ยวหวานเนาะค่ะ นี่หรอกจะขี้ให้หรอ
ขอถ้วย ขีดละ 40 บาท รวมได้ทุกอย่างเลยครับ
น้ำ200 บาทลูก
รวมได้ทุกอย่างเลย
เบอร์30ของใครเอ่ยของน้ำบอก200ด้วยลูก แม่ลูก ได้ลูก ของน้ำจำเบอร์ด้วยลูก30เหลืออีก6คิวนางยางได้เลย
6 คิวครับ
เบอร์28 28ผ่านก่อนนะครับ
ผ่าน
21
ยัง
ไปแล้วตามไว้ก่อนเลยกัน
นี่นะเอานี่ก่อนเนี่ย <laughs> คนนี้
เออ ไม่เผ็ดใช่ไหม
อ๋อ
จำไม่ได้ เบอร์อะไรหนูเบอร์20
21
อ๋อ21เผ็ดไหมคะ
เผ็ดกลาง
ได้ครับ ได้ตัวเองเผ็ดไหม กลางๆหรือสาม ไม่เผ็ดเลย 3 เม็ดพอปะ
ไม่เผ็ดเลย
ได้เลยคิวอะไรนะเจงอ่ะ
สอง
22อ่ะ3 เม็ด นี่กลาง
ขายดีครับผมตำไม่หยุดเลยนะ แบบว่า ตำสนั่นลั่นตลาดลั่นซอยเลยนะผม หยิบได้เลยรวมได้เลยนะครับ
เบอร์อะไรนะคะ
39
แป๊บนะเอาเผ็ดไหมคะ39ปกติโอเค ได้แล้วครับเนี่ยรอต่อคิวนะครับ ของตัวเองไม่เผ็ดใช่ไหม ได้เลยค่ะ28นะ
มาเลยนะครับ คิวยั่วๆนะครับ ใกล้แล้วใกล้ถึงคิวแล้ว
มีเก้าอี้หลายตัวอยู่นะนั่งรอได้ เอาออกมานั่งได้เลย สบายสบาย
<laughs>
หยิบใส่ตะกร้าได้เลยนะลูก
ตะกร้าอยู่ฝั่งนี้ครับ
น้องใหม่เดี๋ยวไม่นานก็เป็นน้องเก่าชินแล้ว
<laughs>
ขีดละ40 บาทลูกรวมได้ทุกอย่างนะคะ
รวมได้รวมได้40 บาทดูครับสีสันน่าทานไหมเนี่ย มานะตอนนี้หอยแครงใกล้หมดแล้วนะเนี่ย มาก่อนตักก่อนได้เลยนะครับ ตำเหลาซิ่งรวมได้ทุกอย่างครับ นี่ลูกค้าก็ เต็มเลยนะครับ FC บอกเลย
หยิบใส่ตะกร้าได้เลยนะคะ
หยิบได้เลยครับผม วันนี้ของเยอะของเยอะนะครับ ทั้งกุ้งสดกุ้งสดก็เยอะนะครับผม หยิบได้เลยวันนี้แม่ค้าจัดมาให้15 โลนะเฉพาะกุ้งสดแม่ค้าชั่งให้หน่อย
อ๋อขอโทษลูก200 บาทลูก
200
จ๋าขอตะกร้า
ตะกร้าอยู่ฝั่งนี้จ้า
นี่ลูก โอ้ยน้ำเบอร์ 19 นะลูก
โอนได้เลยครับผม19
เนาะเบอร์19 200หนูจำเอานะลูก
ครับ
โอนแล้วนะคะ
โอนแล้วครับ ขอบคุณครับ มาเลยครับ
เหลืออยู่เนี่ยหอยแครงเอ้ยหอยเชอรี่ 25 36 36จัดไหม ไม่จัด 3 เม็ดพอไหมคะ เปรี้ยวหวาน อ๋อ เดี๋ยวเขามาสองผัวเมีย นั่นเบอร์อะไรอ่ะ อ๋อ ที่ใส่แว่นน่ะ เสื้อขาว สั่งเลยนะ ของนี้นะ220 บาทลูก
วางไว้เลยครับ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ220เลย26มะกอก
บอก
ได้เลย26ไม่มะกอก นะมาขอบคุณเอาอะไรถึงได้ถึงได้เลยเด้อ จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
ลูกค้าน่ารักมาก กินแล้วก็เอาถาดมาคืน ขายดีจริงๆนะครับผม FC เลือกได้เลยนะครับ หอยแครงหมดแล้วหมดซ้ำนี่บอกครับหอยแครง หอยแครงหมดแล้ว เสียดายครับวันนี้ได้มาไม่เยอะ
เติมใส่ 29 29จัดไหมคะ ครับผม
ช่างเลยครับเอาวางช่างเลยครับผม
เบอร์ยังล่ะ 26รอแป๊บนึงนะลูกย่างอีกรอบนึงได้อยู่เด้
<laughs>
160 บาท
คิวยาวอยู่นะผม
24 นะคะจำเอานะเจงอย่าอาบไม่มีให้
ก็ ครับ
ตัวเองจำนะ160 บาท จ่ายเลยบอกค่ะ แล้วแต่สะดวกมาก็ได้ได้เลยก็ได้แล้วแต่
ได้เลย
ขอบคุณหลายๆค่ะ น้ำทอนให้หน่อย ทอน40นะลูก ทอนกระดาษทิชชู่มีด้วยนะเนี่ย ครับ25 3 เมตร หวานขอบคุณนะครับ ของเท่าไหร่40ค่ะ อะไรนะลูก แป๊บนึงนะหนูนะ29กินนี่กลับบ้านคะ อ๋อใส่ถุงเอาโฟม
เอาครับส่วนในคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวด้วยผมแล้วก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะ
ครับเบอร์อะไรครับ
กับร้านตำเหลาซิ่งแสบดากครับสวัสดีครับ